แม่น ป๊าด
จักมันหยัง
ไปจกจังได้ 789 หั่น ฮะ
ขอแสดงความยินดีกับคนถืกเลขถืกเบอร์กันอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ บ่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ อุ๋งอิ๋งให้โชคอีกแล้วงวดนี้พี่น้อง สวัสดีครับ FC คนมักหมอลำ คนเบิ่งหมอลำสู่ผู้สู่คนนะครับ ขอบพระคุณทุกๆ ท่านนะครับ พี่น้องครับ บ่ว่าสิเป็น FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ พี่น้องครับ ขออนุญาตนะครับ ฝากช่องคนมักหมอลำไว้อีกหนึ่งช่องนะครับ ในการติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆ ของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง กดใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ ได้เก็บภาพบรรยากาศการลุ้นหวยนะครับ ระหว่างนะครับ การลุ้นหวยรางวัลที่ 1 นะครับ ของอีหล่าอุ๋งอิ๋งกับพ่อๆ แม่ๆ นะครับ บ่ว่าสิเป็นพ่อกานต์ชัย หรือหลายๆ คนนะครับ ที่อยู่บ้านอุ๋งอิ๋งในมื้อนี้นะครับ มาเบิ่งพี่น้อง เจ้าโตนะครับ อีหล่าอุ๋งอิ๋งสิมีอาการเป็นจั่งใดแน่ ในการให้เลขถืกในมื้อนี้อีกครั้งหนึ่งพี่น้อง ซึ่งหลายครั้งหลายเทื่อเนาะ อย่างเฮาเห็นเนาะ บ่ว่าสิเป็นงวดแรกๆ เลยตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเข้ามาแม่นบ่พี่น้อง สิเห็นว่าอุ๋งอิ๋งสิให้โชคให้ลาภกับ FC คนที่มีใจฮักนะครับ รักและศรัทธานะครับ คำนี้ยังใช้ได้เสมอพี่น้อง คิดดีทำดีนะครับ สิ่งดีๆ สิเข้ามานะครับ หลายคนทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ถืกนำอีหล่าอุ๋งอิ๋งบ่แม่นน้อยๆ พี่น้อง หลายคนบอกว่ามื้อแลงนะครับ มาลัยล้นคอแท้นะครับ แต่นะครับ บางผู้บางคนก็ยังบ่ทันได้รับเงินเนาะพี่น้องเนาะ ต้องถ้ารับเงินก่อนนะครับ อาจจะเป็นมื้ออื่นมื้อฮื้อก็ว่าไปเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ขอแสดงความยินดีและดีใจกับทุกๆ คนเนาะพี่น้องเนาะ เขาว่าพ่อโจแฮ่งสิได้หลาย เพิ่นว่า อย่างที่เฮาได้ติดตามเบิ่งอีหล่าอุ๋งอิ๋งมาเนาะ อุ๋งอิ๋งสตอรี่ EP 2 พี่น้องนะครับ มื้อแรกเลยที่ล้วงไหนะครับ หลายคนก็ว่าลืม หลายคนก็บอกบ่ได้ซื้อ ซื้อบ่ทัน มันเบิดว่าซั่นนะครับ สองตัวล่างที่ล้วงได้นะพี่น้องนะ สองตัวล่างคือ 98 นะครับ ครั้งแรกเลยนะ วันที่ 12 นะครับ ที่ถ่ายคลิปออกมาเนาะ อุ๋งอิ๋งสตอรี่ EP 2 สามตัวบนได้ 789 นะครับ ถ้าผู้เพิ่นเล่นเป็นเนาะ เพิ่นก็สิถืกทั้งบนทั้งล่างนั่นล่ะ แต่แอดมินบ่ได้เล่นหวยรวยเบอร์เนาะพี่น้องเนาะ ขออภัย แต่แอดมินก็ได้ เฮ็ดให้พี่น้องเฮาเบิ่งอยู่ ได้ลงคลิปให้เบิ่งนำพี่น้องนะครับ ผมบ่ขอย้อนถึงมื้อนั้นแล้วกัน มาเบิ่งมื้อนี้นะครับ บรรยากาศว่าอีหล่านะครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ผู้ให้โชคให้ลาภ รู้ว่าเลขออกโตนี้สิมีอาการจั่งใด เป็นจั่งใดแน่ คนอยู่บ้านสิเฮกันขนาดไหนพี่น้องนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ขออนุญาตทางด้านช่องพ่อกานต์ชัยนะครับ ได้นำคลิปของเพิ่นมาบางส่วน เพื่อให้ FC ให้พี่ให้น้องเฮาได้ติดตามเบิ่งนะครับผม ให้ได้เบิ่งเบื้องหลังแบบนี้นะครับ และงวดต่อๆ ไปติดตามอย่าลืมนะพี่น้องนะ กดใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องคนมักหมอลำไว้นะครับ เดี๋ยวผมสิเอามาลงให้เบิ่งอีกนะครับ เพื่อผู้ใดมีโชคมีลาภได้เห็น และก็สิได้ซื้อก่อนหมู่เนาะพี่น้อง เอาบ่เว้าหลายแล้วพี่น้องครับ ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับพี่น้องครับ ไปครับ
โอ้ เอา
แม่ทวงแม่
โอ้ เปิดแล้ว เปิดแล้ว
ไว้ภายใน เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลัก
หาเบิ่งเพิ่นนี้ เพราะว่าค่อยพลาดแล้ว
903 เขาว่ะ โอ้ บ่แม่นเนาะ
ที่ 16 เมษายน
อ่านเลยนะ
67 เลขที่ออก
ปัดปาน
943 598
98
โอ้ 598 จกมื้อแรกเนี่ย 789 98
998 สองตัวกับ
598 ป้า
บ่แม่นบ่เชื่อดอก
789
จกหลายมื้อเนาะ
สามมื้อสามตัว
มันซื้อบ่ได้
หาซื้อบ่ได้
598 เลยวะ
จกมื้อแรกเลย มื้อแรกไปหมดเลย 79
ทั้งบนทั้งล่างเลย
มือแรก
กายปุ๊บ 789
789
มาไล่หลายแถวเนี่ย
789 แม่
บ่ เขาบ่ทันได้ไปเอาเงินเลข
อันไหน ตอบคอมเมนต์เลย
789 แม่บาท จกมื้อแรก
นั่นมาแล้ว
ทั้งล่างทั้งบนได้เนี่ย ถ้าซื้อ 789 นี่ ป้า
กลับได้บนได้ล่างเลย
แม่น ป้าด
จักมันหยัง
ไปจกยังได้ 789 ฮะ ฮะ
ตัดอยู่ข้างล่างกัน 98
ฮะ
บ่แม่นพ่อโจนี่ถืกหลาย
598
เอาซื้ออยู่บ่
พี่สามบ่ไอ้อันไหน อุ๋งอิ๋งสตอรี่ ย่านอยู่ดอก
อย่าสิเรียกอีกเด้อ
โอ้ ถืกล่างบนเลยเนาะแม่
วุ่น เตรียมตัวเลยนี่
คอมเมนต์เต็มเลย
มาไล่บ้านลิงเขาแท้ บ้านลิงถืกหลายคนอยู่
พระเอกคือบ่ซื้อ
เอา มาไล่บ้านลิงถืกมื้อนี้